ชุดที่3นะจ๊ะ ทำอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเราแยกตัวประกอบก่อน ได้ 2a ลบ1กับ a ลบ2อันนี้ก็ดึง a ออก ได้ a กำลัง2ลบ1เอาบวก1แล้วก็คูณด้วย a กำลัง2นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็แยกได้อีก เป็น a 2a ลบ1เป็น a กำลัง2บวก1ส่วนด้วย a ตัดสิจ๊ะ อันนี้เหลือ a นี่ก็ตัดอีก อันนี้ก็ตัด อันนี้ก็ตัด หมด นะคำตอบก็อยู่ข้อที่2นะฮะ ต่อไปหาหอละมอ หอละมออันแรกน้องก็จะได้เป็น อันแรกเนี่ยได้ 2x x บวก 2y อีกอันหนึ่งได้เป็น x x กำลัง2ลบ 4y กำลัง2แยกได้อีกเป็น x x ลบ 2y x บวก 2y อันนี้ดึง x ออก x กำลัง2บวก 4xy บวก 4y กำลัง2แยกได้อีก x บวก 2y x บวก 2y หอละมอก็จะได้เป็น x x บวก 2y ไหนอะ นี่ ต่อไป อันนี้ก็จะได้เป็น ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม a ออก ข้างในจะเหลือ a เมื่อเวลาเอาคูณเข้าไปก็เป็น1บวกกับ1ส่วน2นะคะ บวกกับ b ข้างล่าง b a ลบ b กำลัง2ลบด้วย root a ส่วนด้วย root a ลบ b แล้วก็ conjugate เข้าไป เป็น root a บวก b root a บวก b ก็จะได้เป็น a ของงดพูดแป๊บนึง เพราะว่ามันเขียนเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ก็คอนจูเข้าไปก็จะกลายเป็น A แล้วก็ a บวก b ส่วนข้างล่างก็จะได้เป็น แต่ก็เถิบหน่อย a ลบ b กำลังสอง เสร็จแล้วพอคูณกันเนี่ย ทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้เป็น a root a บวก ab ลบ ab ลบ b กำลังสอง root a ส่วนด้วย b a ลบ b กำลังสอง ก็จะเหลือ root a ข้างในเหลือ a ลบ b กำลังสอง ข้างล่างก็จะเหลือ b ส่วนด้วยเหมือนเดิม เพราะว่าอันนี้ลบกันหมด ไง อันนี้ตัดกันหมด ก็จะตอบข้อที่3 ถัดไป ตัวนี้ก็สลับที่นิดนึงนะฮะ เป็น y เท่ากับ 2x ลบ 3b ให้หา x y นะ ก็ให้น้องเอา y ไปแทนค่า นี่แทนค่าในนี้ พี่แทนแล้วพี่คูณเข้าไปเลยนะ ก็จะได้เป็น 2ax ลบ 3ab บวก 2b กำลังสอง 2a กำลังสองบวก bx และพี่ก็ดึงตัวร่วมนะ จับคู่ใหม่แล้วย้าย 3 ab ไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ ดึง x ออก ตรงนี้จะเหลือ 2a ลบ b เท่ากับ 2a กำลังสองบวก 3ab ย้ายข้างมา ลบด้วย 2b กำลังสอง ทีนี้ย้ายไปหาร เราก็แยกตัวประกอบพร้อมเลย เป็น 2a ลบ b a บวก 2b มันก็จะตัดกันได้นะ 2a ลบ b ไม่ต้องเขียนฝั่งนู้น นี่ นี่ ทำให้เราได้ x เป็น a บวก 2b เสร็จแล้วก็หา y ใช่ไหม เอาไปแทนค่า ก็จะกลายเป็น 2a บวก 2b เท่ากับ y บวก 3b y เท่ากับ 2a บวก 4b ลบ 3b y เลยได้เป็น 2a บวก b แล้วเขาเอาให้คูณกันใช่ไหม ดังนั้น x คูณ y ก็จะได้เป็น 2a กำลังสองตัวนี้บวกกันได้ 5ab และบวก 2b กำลังสอง นี่ ตอบข้อที่2 ถัดไป อันนี้ก็ทำทีละอันนะ แล้วค่อยเอามารวมกัน ทำ x บวก y ก่อน แล้วก็ x คูณ y เพราะว่ามันเป็นผลต่างใช่ไหม x บวก y เนี่ย น้องก็จะเห็นว่าเราจะได้ a a กำลัง n แล้วก็ a ลบ n บวกกันนะฮะ แล้วก็บวกกับ a กำลัง n ลบกับ a กำลังลบ n ทั้งหมดในส่วนด้วย2 ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้เราจะได้ a กำลัง n เห็นไหม ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกัน พอมันอยู่ในรูปของผลต่างใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น a ลบ n สลับกัน ดังนั้นเนี่ย x กำลังสองลบ y กำลังสองก็จะได้เป็น a ลบ n คูณกับ a กำลัง n คำตอบก็คือ 1 นั่นเอง ตอบข้อที่2 ต่อไป ก็จับคู่อีกแล้ว โอ้ อันนี้นักเรียนต้องกำลัง3สมบูรณ์นะ หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2บวก1ลบ x กำลัง2ลบ เฮ้ย อันนี้ลอกลงมา ลบ 3x กำลัง2ลบ 3x ลบ 3y บวก 3y กำลัง2อันนี้ก็หน้ากำลัง3ลบ3หน้ากำลัง2หลังบวก3หน้าหลังกำลัง2ลบ1เพราะนั้นมันก็จะลบกันหมด เหลือแค่ x กำลัง3บวก y กำลัง3มันก็คือหน้าบวกหลัง หน้ากำลัง2ลบหน้าหลัง บวกหลังกำลัง2นี่ไง ตอบข้อที่3ต่อไปโหเพิ่งจะ7ข้อเองเหรอ เฮ้ย ต่อไป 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 ก็เอา2นะคะ เอา1ลบ8ลบ4เอามาหารสังเคราะห์นะ โดยที่เราจะใช้2นี่แหละ เพราะมันได้นะฮะ เอา2เลยก็จะได้เป็น ตรงนั้นได้4ตรงนี้ได้2อันนี้บวกกันได้5คูณขึ้นไปได้10ลบกันเหลือ2คูณขึ้นไปได้4ลบกันเหลือ0ดังนั้นน้องจะเห็นว่าเราจะได้ 2x กำลัง2บวก 5x บวก2และ x ลบ2อันนี้แยกได้ 2x บวก1กับ x บวก2 x ลบ2ก็ตอบข้อที่4ต่อไป อันนี้ก็ให้น้องทำเป็นเศษส่วนก็ได้นะ หรือว่าจะทำรวดเดียวก็ได้ น้องจะเห็นว่าถ้าทำเป็นเศษส่วนเนี่ย มันจะได้เป็น5ส่วน10 375ส่วน100 875 ส่วนร้อย ส่วนร้อย ส่วนพันดิ นี่ก็ส่วนพัน เสร็จแล้วเนี่ย มันตัดได้ มันจะได้เป็น1ส่วน2 x กำลัง2บวกด้วย3ส่วน8 x ลบด้วย7ส่วน8เพราะฉะนั้นเราก็ดึงออก ดึงตัวน้อยออก ดึงตัวน้อยออกจะได้เป็น1ส่วน8ข้างในเหลือ 4x กำลัง2บวก 3x และลบ7เสร็จไหม ยังแยกอีก1ส่วน8นี้ได้เป็น 4x บวก7 x ลบ1ก็ตอบข้อที่2ถัดไปข้อที่9โอ้ยปวดนิ้วมาก แยก x บวก2หน้าบวกหลังนะ หน้ากำลัง2ลบ2ลบหน้าหลัง บวกหลังกำลัง2แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็น บวก1บวก2แล้วก็หารด้วย x บวก2 x ลบ2แล้วก็ดึงตัวร่วม แล้วก็ตัด มันจะตัดตัวนี้ได้ แล้วเราก็ลบกัน ลบกันก็จะได้ x กำลัง2ลบ 4x บวก3 x ลบ2เห็นไหม แล้วเขาถามอะไร x ลบ 2y ใช่ป่ะ ถาม x ลบ 2y ก็จะได้เป็น x ลบ 2 y เนี่ย เท่ากับ x ลบ3แยกตัวประกอบนะ x ลบ1ส่วนด้วย x ลบ2แล้วก็คูณด้วย x ลบ2ตัดกัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็นลบ1กับลบ3นี่ตอบข้อ1ต่อไปข้อที่10โอ้โหแต่ละอันนักเรียน คูณอย่างเดียวเลยเนี่ย คูณเข้าไป จะได้ m เท่ากับ AC บวก C ลบ AB ดังนั้นพอลบกันแล้วมันจะเหลือแค่ c ลบ ab เพราะตัดกันหมดอะนะ ต่อไปน้องไปดู n n เนี่ยก็จะได้ลบ c กำลังสองบวก a กำลังสี่ลบ a กำลังสี่แล้วก็บวกกับ ab กำลังสองได้เป็นลบ c กำลังสองลบด้วย ab ทั้งหมดกำลังสอง a เลยเท่ากับ c ลบ ab ลบแยกตัวประกอบ ดึงลบออกนะ แล้วก็จะได้ a เท่ากับลบ1ส่วน c บวก ab แต่ว่าต้องกลับเศษเป็นส่วนเพราะเขาถามลบ a ยกกำลังลบ1ก็จะได้ c บวก ab นะฮะ ตอบข้อที่4 ถัดไปข้อ 11 11 ก็จะได้ 6a กำลังสองนะ ลบ 7a ลบ5 2a ลบ1 3a ลบ5แล้วก็แทนค่า x บวก3เข้าไป มันจะได้เป็น 2x บวก7กับ 3x บวก4อันนี้แทนค่าไปแล้วนะฮะ ต่อไปข้อที่12 ข้อที่12ก็จะเห็นว่าเราสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 9x กำลังสองลบ 16y x กำลังสองลบ y กำลังสองอันนี้ก็จะแยกได้ 3x ลบ 4y แล้วก็จับคู่ ดูจากทรงแล้ว น่าจะจับต่างกัน บวกอันลบอันนะเรียน อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ที่เหลือหัวท้ายอันเดียวกัน มันจะได้เป็น 3x กำลังสองลบ xy ลบ 4y กำลังสอง เป็น 3x กำลังสองบวก xy ลบ 4y กำลังสอง มันจะไปตรงกับข้อ4ต่อไป 13 อันนี้ก็จะได้เป็น 4xy 4xz บวก 2y กำลังสองลบ z แล้วก็หารด้วย 4xy ตัดกันเหลือแค่ข้อที่2ต่อไปอันนี้ก็เอาไปหารนะฮะ 1 4 ลบ 11 และ 6 เอา 1 หาร ดึงลงมา บวกลงมา คูณขึ้นไป ลงมา คูณขึ้นไป ก็จะได้เป็น x ลบ 1 กับ x บวก 6 x ลบ 1 ตอบข้อ 1 ต่อไป อันนี้ก็จะได้เป็น หน้า ลบหลัง หน้ากำลังสอง ลบหน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง ข้อ3ต่อไป 16 โอ้ย หารยาว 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 เขียนก่อน x กำลัง5 7x กำลัง3ไม่มีตำแหน่งของกำลัง4เราต้องใส่ไปด้วย เป็นบวก0 x กำลัง4แล้วก็ลบ7แล้วก็บวก4บวก0 x กำลัง2แล้วก็บวก 4x แล้วก็ลบ2แล้วก็เอาน้องคนนี้ไปหาร ก็คูณกันให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ x บวก3ก็เริ่มเลย เริ่มที่ x กำลัง2 จะได้ x กำลัง5ลบ 3x กำลัง4ลบ x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบกันก็จะเหลือ 3x กำลัง4ลบ 6x ลบ 3x กำลัง2แล้วก็ดึงบวก 4x ลงมา ต่อไปคูณด้วยบวก 3x ได้ 3x กำลัง4ลบกับ 9x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 9x ลบกันได้ 3x กำลัง3บวก0ลบ5ดึงลบ2ลงมา ต่อไปคูณด้วยบวก3ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2ลบ 9x ลบ 3x และบวก9แล้วก็ลบกัน เหลือ 9x กำลัง2 2x ลบ1เสร็จละมาเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ถามว่า A B C อ่ะ A B C ผลลัพธ์ก็คือ9ลบ2ลบ11ไง ตอบเท่าไหร่อ่ะ9ลบ2ลบ11อ่ะลบ4นี่ตอบข้อ4ต่อไปข้อ17โอ้ย อันนี้ก็เอา6ไปแทนค่าในสมการให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้เป็น36อันนี้แทนเข้าไปแล้วก็เอาเข้าไปคูณเลยนะ จะกลายเป็นลบ 24a แล้วก็บวก6แล้วก็บวก 22b แล้วก็จัดรูปใหม่จะได้เป็น21 12a ลบ b อีกสมการหนึ่งตัวนี้เอา6เข้าไปแทนเหมือนกัน ก็จะได้เป็น36ลบ12 บวก 30 แล้วก็บวก 6b จัดรูปใหม่สักนิดนึงก็ย้ายมาฝั่งนี้เท่ากับ 11 แล้วก็ 2a ลบ b เอา2สมการมาลบกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 10 10a a มีค่าเท่ากับ 1 b เลยมีค่าเท่ากับลบ9ดังนั้นเขาถาม a กำลัง3 b กำลัง3ก็จะได้เป็น 1กำลัง3ลบ9กำลัง3ก็เป็น730ต่อไป18ลงตัว จับเท่ากันได้เลยนะฮะ จับเท่ากันได้เลยก็จะเป็น x กำลัง2นะ ลบ 2ax บวก 5x บวก 6b x กำลัง2ลบ 4ax บวก x บวก 2b เหลือ 2a บวก 4 x เท่ากับลบ 4b x เท่ากับ 2b ส่วนด้วย a บวก2ดึงตัวร่วมแล้วก็ตัดกันนะฮะ เลยตอบข้อ 3 ข้อ 19ซ้อนของซ้อนของซ้อนเลยนะ P P P รากที่3 a ลบ x กำลัง3วงเล็บ1 2 3ทำค่อยๆหนีบออกมา p ก็จะเหลือรากที่3ของ a ลบรากที่3 a ลบ x กำลัง3อันนี้กำลัง3อยู่ข้างนอกนี่ แล้วก็ปิดปื๊ดนี่ แล้วก็โบ๊ะโบ๊ะแล้วยุบไปเรื่อยๆ มันก็คือ p แล้วก็ p แล้วก็ x ทำให้ตรงนี้เป็น p รากที่3ของ a ลบ x กำลัง3นี่ เพราะฉะนั้นก็จะได้มีค่าเท่ากับ x นั่นเอง ต่อไป 20 นะฮะ แยกตัวประกอบด้านบนเนี่ย ก็จะกลายเป็น 2x ลบ 5 กับ 2x บวก 5 กับ x ลบ 1 กับ x บวก 1 เพราะนั้นข้อที่ 1 เนี่ย ดึง 2x เป็น 2x บวก 5 เป็น 2x บวก 5 ข้อที่ 2 เนี่ย จะได้เป็น 2x ลบ 5 2x บวก 3 ข้อที่ 3 เนี่ย จะได้เป็น 4b กำลัง 2 ลบ 5 2x ลบ 5 ข้อที่ 4 เนี่ย จะแยกได้เป็น 2x ลบ 3 x กำลัง 2 บวก 2 เพราะนั้นก็ข้อที่มันไม่